ช่วงนี้ก็จัดหนักจัดเต็มแต่ส้มตำนี่แหละค่ะ หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งเนาะ เราก็ได้หมากหุ่งมาหลายหน่วยนะคะ มื้อนี้ตำใส่กับพริกแห้งแบบนี้นะคะ พริกสดก็มีค่ะ แช่แข็งอยู่ข้างนอกเนาะ แต่ว่าข้อยรู้สึกว่าตำใส่พริกแห้งน่ะแซ่บอีกแบบนะคะ มื้อนี้ตำเผ็ดๆ ได้นะคะ เพราะว่าลูกบ่ได้กินนำเนาะ แต่ถ้าลูกกินนำก็สิตำบ่เผ็ดนะคะ เพราะว่านางกินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะ ยั่วๆ มะเขือเทศนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไป แล้วก็ยั่วๆ ต่อนะคะ ข้อยรู้สึกว่าส้มตำน่ะ ถ้าเราใส่มะเขือเทศแล้วก็ตำแบบนี้นะ เขาจะมีน้ำมะเขือเทศออกมา แล้วก็สิเพิ่มความนัวความหวานไปอีกแบบนะคะ จากนั้นก็บีบบักนาวเลยค่ะ บักนาวที่ได้มามื้อนี้เปลือกค่อนข้างที่สิหนานะคะ ก็สิใส่ซีกบักนาวลงไปบ่หลายนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเดี๋ยวย้านมันขมนะคะ มีไผเคยเป็นคือกันบ่คะ ถ้าช่วงใดเฮาอยากกินอิหยัง เฮากินได้ตลอดบ่เบื่อเลยนะคะ ก็อย่างเช่นช่วงนี้ล่ะค่ะ ข้อยได้กินตำบักหุ่งทุกมื้อ รู้สึกว่ามีพลังมากๆ เลย อันนี้ใส่ถั่วลิสงลงไปนำนะคะ ให้ออกเป็นแนวตำโคราชอะไรประมาณเนี้ย สมัยเรียน เวลาข้อยกับหมู่ไปสั่งกินส้มตำอยู่ร้านส้มตำ บ่สั่งว่าตำโคราชเด้ค่ะ จะมักสั่งว่าตำลาวใส่ถั่ว หรือบ่งั้นก็สั่งว่าตำไทยใส่ปลาร้าประมาณนี้นะคะ บางร้านแม่ค้าก็อาจจะงงๆ นะคะ แต่ว่าข้างวิไลสมัยก่อนน่ะจะมีร้านประจำ แค่เห็นหน้ากลุ่มนี้ย่างมา แม่ค้าก็รู้แล้วนะคะว่าสิสั่งอิหยังเนาะ เพราะว่าพวกเฮาก็สิสั่งกินแต่แนวเดิมๆ ตำมื้อนี้ก็ย้อนวัยสมัยเรียนจักหน่อย ปลาร้าที่ใส่ลงไปนะคะ ก็เป็นปลาร้าที่เฮ็ดเองเนาะ ปลาร้าไหนี้นะคะใกล้สิหมดแล้ว ข้อยเฮ็ดไว้เมื่อประมาณ 2-3 ปีคืนหลังนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ นะคะ เพราะว่าไหนี้กำลังสิหมด เดี๋ยวชุดใหม่ก็อาจสิพอกินพอดีเนาะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นจั่งใดคะ ตำปลาร้าใส่ถั่ว ถ้าสิว่าตำไทยใส่ปลาร้า ก็บ่มีกุ้งแห้งใส่ แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะ เฮาก็ตำเอาตามที่เฮามีวัตถุดิบในบ้านเนาะ สีสันหน้าตาเป็นตามที่ข้อยต้องการเลยค่ะ บ่ถือว่าแห้ง แต่ก็บ่ถือว่าน้ำหลายนะคะ เพราะว่ามื้อนี้อยากกินฟีลประมาณนี้นะคะ นี่ส้มตำของเรา แล้วเฮาก็สิมีนี่ค่ะ เพิ่มเติมเนาะ เนื้อแดดเดียว แล้วก็ข้าวสวยนะคะ อันนี้ข้าวสวยนะคะ บ่แม่นข้าวเหนียว แล้วก็สิมีนี่เลย กะหล่ำปลี ผักแกล้มของเรานะคะ นี่ส้มตำยั่วๆ ค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะ